ได้ยิ้มกันอีกแล้วนะครับสำหรับผลงานของผมเมื่อวานนี้นะครับ FC บาสเทพบอลทุกท่านที่ตามไปสำหรับหน้าช่องครับวางไว้ให้ครับแนวทางฟุตบอล 3 ตัวครับมา 2 หลุด 1 นะครับเลสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับมีหลุดเพียงตัวเดียวคืออตาลันตาครับโดยรวมแล้วผลงานอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเอาไปแยกเน้นยังไงเราก็กำไรยังไงเราก็บวกกันนะครับหน้าช่องบวกขนาดนี้ครับไม่ต้องห่วงครับในครอบครัวของเราจะบวกขนาดไหนครับแนวทางที่วางไว้ให้ตัว VIP อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและก็แนวทางตลอดทั้งวันทั้งคืนครับฟุตบอลสดเรามีให้ก็บวกบวกฟินฟินยับยับกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับกลุ่ม VIP ครอบครัว VIP ของเทพบอลของเราก็ตามนี้เลยฟินฟินจุกจุกกันทุกคนนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับส่วนใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวและอยากเข้ามาครับเข้ามาได้นะครับจิ้มเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ครับผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันและก็มีแนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับจิ้มเข้ามาครับเป็นเพื่อนกันในใต้รูปโปรไฟล์ย้ำกันอีกครั้งว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งว่าสปอนเซอร์ของผมมั่นคงและปลอดภัย 100% อันนี้รับประกันได้นะครับวันนี้สวัสดีค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่ 12 มกราคม 2568 กันด้วยครับผมบาสเทพบอลก็ได้จัดมาให้ครับสำหรับ 3 ทีมน่าเลือกเชียร์วันนี้ฟุตบอลลงทำแข่งขันกันเยอะมากเลยทีเดียวมีรายการน่าสนใจเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับบาสเทพบอลก็ได้จัดมาให้สำหรับ 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้สำหรับหน้าช่องของบาสเทพบอลนะครับจัดมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องคัดกันเองเลยนะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับก็ไปกันที่ศึกบิ๊กแมตช์นะครับ FA ครับประเทศอังกฤษนะครับเป็นอาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบนะครับวันนี้ต่างประเทศมองอาร์เซนอลได้เปรียบอยู่พอสมควรครับบังคับชนะถึง 2 ประตูขึ้นไปครับกองเชียร์ถึงจะได้เฮเต็มๆชนะ 1 ประตูคือยกเย้านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านนะครับเอาชนะแมนยูมาในพรีเมียร์ลีกนะครับ2-0นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับใน 5 นัดหลังพวกเขาชนะคู่แข่ง 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 เกมครับส่วนแมนยูครับใน 5 นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครครับแพ้ 4 เสมอ 1นะครับก็ถือว่าฟอร์มอาร์เซนอลดูดีกว่าครับแต่แมนยูกระเตื้องขึ้นมาบ้างครับในเกมล่าสุดก็เสมอกับลิเวอร์พูลในบ้านของลิเวอร์พูลมา2-2นะครับเกมนั้นเล่นได้ดีนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอาร์เซนอลจะขาดเบนไวครับโทมิยาสุนะครับบุกโยซาก้าครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นมิเกลอาร์เตต้าก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้ก็นำโดยพวกคายฮาแวร์ตครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับกาเบรียลเชซุสนะครับแล้วก็ดีแคนไลฟ์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแมนยูครับวันนี้จะขาดครับลุคชอครับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับเมสันเมาส์ครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นลูเบนอามารินก็น่าจะจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็นำโดยพวกรัตมุดฮอยลุนครับอามัดเดียโลบูโน่เฟรนันเดสนะครับก็อยู่กันครบก็พร้อมลงฉากกับอาร์เซนอลในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมเยือนครับวันนี้อาร์เซนอลได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับได้เปรียบทุกอย่างครับศักยภาพทีมนะครับตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กผมคิดว่าอาร์เซนอลดีกว่านะครับแต่แมนยูกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วครับดูจากแมตช์ที่เจอกับลิเวอร์พูลมาถือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นลูกทีม ลูกทีมอามาริมกำลังได้ใจนะครับผมคิดว่าน่าจะบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยหรือแพ้ก็ไม่เกิน1ประตูนะครับผมคิดว่าลูกทีมอามาริมเริ่มมีความมั่นใจแล้วในนัดล่าสุดก็ทำได้ดีครับอามัดเดียโลผลงานดีจริงๆนะครับลูกทีมเล่นด้วยใจตอนนี้นะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลขาดตัวหลักอย่างบูกาโยซาก้าก็มีปัญหาพอสมควรนะครับผมคิดว่าเพราะ2แมตช์ท้ายนะครับพวกเขาไม่ชนะนะครับมีฟอร์มตกลงมาพอสมควรวันนี้ผมเลือกเชียร์ทางด้านแมนยูดีกว่านะครับอย่างน้อยแพ้ไม่เกิน1ประตูหรือยันเสมอได้ด้วยซ้ำไปครับเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับก็ยังอยู่ที่ศึก FA ครับประเทศอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับจะเปิดปอร์ตแมนโรดครับต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลโรเวอร์นะครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับอิปสวิชอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับส่วนบริสตอลโรเวอร์อยู่ลีกวันนะครับคิกออฟกันเวลา4ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองอิปสวิชทาวน์นะครับได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับบังคับชนะถึง2ประตูขึ้นไปครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮนะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดครับเป็นอิปสวิชเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลโรเวอร์มา2-0ในฟุตบอลลีกครับนะครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างอิปสวิชทาวน์ครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง2เกมเสมอ1แพ้2เกมนะครับส่วนทางด้านบริสตอลโรเวอร์ครับชนะ1เกมแพ้3เสมอ1นะครับถือว่าฟอร์มอิปสวิชดูดีกว่านะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอย่างอิปสวิชทาวน์ครับจะขาดยานัวโตนเซียนนะครับตวนเซเบ้ครับที่มีการบาดเจ็บครับแล้วก็กองหน้าอย่างออกเบเน่บาดเจ็บครับจอร์จเฮิร์ตนะครับบาดเจ็บแล้วก็โอมารีเฮดจินสันครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับสำหรับแม็กแคนนานะครับทางด้านทีมเยือนครับวันนี้กุนซือของพวกเขาครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเลยสำหรับบริสตอลโรเวอร์ครับในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับอยากให้เลือกมองทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับอิปสวิชทาวน์เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับดูได้จากในพรีเมียร์ลีกครับเจอทีมใหญ่ไม่เคยกลัวใครนะครับและเป็นทีมที่เล่นทีมเวิร์กดีนะครับบริสตอลโรเวอร์ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับฟอร์มพวกเขาก็ตำแหน่งในลีกของพวกเขาก็ไม่ค่อยดีนะครับผมคิดว่าอิปสวิชทาวน์เน้นมากกว่าครับ1ประตูมาไวไหลลูก2แน่สำหรับอิปสวิชทาวน์ในค่ำคืนวันนี้ผมว่าเลือกเชียร์พวกเขาสบายใจกว่าวันนี้อิปสวิชทาวน์จะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังครับ คู่ที่3นะครับก็ข้ามฝั่งมาที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับเป็นด้านของนาซิองนาวครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอโต้ครับก่อนเกมนาซิองนาวอันดับที่ 17 ของตารางครับส่วน FC ปอโต้อันดับที่ 2 ของตารางนะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 22:30 น.ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับปอโต้บุกมาได้เปรียบอยู่พอสมควรครับบังคับชนะถึง2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับ1ประตูคือยกเย้านะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของ FC ปอโต้ครับเปิดบ้านเอาชนะนาซิองนาวมา4-1นะครับในฟุตบอลกระชับมิตรนะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างนาซิองนาวครับ5นัดหลังครับเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวครับแพ้2เสมอ2ครับสำหรับนาซีองนาวครับส่วนปอโต้ครับใน 5 นัดหลังพวกเขาเอาชนะคู่แข่ง 4 เกมเสมอ 1 เกมถือว่าฟอร์มดีมากๆครับในช่วงนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านนาซีองนาวก็มีบาดเจ็บตัวเดิมครับ3ตัวนะครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับในค่ำคืนวันนี้ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง FC ปอโต้ก็มีบาดเจ็บตัวผู้เล่นเดิมๆนะครับแล้วก็มีตัวติดโทษแบนคนหนึ่งครับนิโก้กอนซาเลสนะครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์ และอยากให้เลือกมองกันครับผมอยากให้มองทางด้านของ FC ปอร์โตทีมเยือนครับกำลังไล่ล่าแชมป์ครับวันนี้นาซิองนาวได้เปรียบอยู่อย่างเดียว คือการเล่นในบ้านนะครับแต่ฟอร์มพวกเขาไม่ดีนะครับฟอร์มปอร์โตดีกว่าเยอะนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นทุกอย่างเป็นของปอร์โตหมดเลยนะครับวันนี้ผมคิดว่า 1 ประตูมาไวไหลลูก 2 แน่สำหรับ FC ปอร์โตนะครับผมคิดว่าพวกเขาทำได้ จะบุกไปชนะอย่างน้อย 2 ประตูนะครับสำหรับ FC ปอร์โตค่ำคืนวันนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปแนวทางฟุตบอล 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์สำหรับผมบาสเทพบอลในค่ำคืนวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอิปสวิชทาวน์แล้วก็ FC ปอร์โตครับเป็น 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วสำหรับหน้าช่องของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมครับฝากกันไว้ก่อนเลยอยากได้มากกว่านี้นะครับอยากได้มากกว่าตัวหน้าช่องนี้ครับเปิดใจตามเข้ามาเอาในครอบครัวของผมบาสเทพบอลครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากกันทั้งวันทั้งคืนครับรับประกันฟินๆจุกๆกันแน่นอนรับก่อนใครแน่นอนเข้ามาเอาครับในครอบครัวของเราจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าปลอดมั่นคงและปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ